5 Minute Podcast. Improve Every Minute Brought to you by
รู้ใจประกันออนไลน์ ให้คุณประหยัดเบี้ยสูงสุด 30% เช็คราคาประกันฟรีใน 60 วิ รู้ใจกว่า ประหยัดกว่า สวัสดีครับ 5 minutes good time นะฮะ วันนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องว่า คุณลักษณะอะไร ที่จะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เป็นที่น่าจดจำ ในทางที่ดี นะครับ ผมเอาบทความมาจาก Sierra Mass ชื่อ 10 Qualities That Make You Unforgettable นะฮะ ข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าเป็น natural giver natural giver แปลว่าอะไร แปลว่าโดย default เลยอะนะฮะ default เลยเนี่ย เราเป็นคนที่นึกถึงคนอื่นแล้วก็ทำอะไรคนอื่น ซึ่งไม่ต้องเป็นอะไรใหญ่โตเลยนะครับเช่น คนที่เป็น natural giver เนี่ยเวลาเข้าไปในลิฟต์เขาก็จะกดเปิดลิฟต์ให้คนอื่นเข้ามา เวลาออกจากลิฟต์เขาก็อาจจะรอให้คนอื่นออกก่อนแล้วก็ออกคนสุดท้ายเขาจะไม่สมมติหรือลงจากรถไฟฟ้าเนี่ยเขาจะไม่สวนเข้าไปในขณะที่คนอื่นยังไม่ออกมาจะเรียกว่าเป็นคนมีมารยาทดีก็ได้จริงๆมันซ้อนๆกันอยู่หลายอย่างเหมือนกัน แต่ว่า natural giver จะให้ไปมากกว่านั้นนะฮะยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่ เขาเจอเพื่อนแล้วเพื่อนรู้สึกกำลังดาวน์อยู่ นะฮะ แม้ว่าตัวเขาเองอาจจะมีธุระต้องไปทำอะไรอย่างอื่นในตอนนั้นแต่ว่าถ้าธุระมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรพอที่จะเลื่อนได้แล้วเขารู้สึกว่าเพื่อนเราอะ กำลังเศร้าอยู่เขาน่าจะต้องการใครรับฟังสักคนหนึ่งเขาจะฟังเขาจะอยู่ตรงนั้นเพื่อฟัง นะครับอันนี้เป็น ลักษณะของ natural giver เวลาสามารถทำ favor อะไรให้ใครก็ได้เขาจะทำเสมอ นะฮะ เขาจะทำ favor ให้คนอื่นเสมอๆนะครับอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยแต่ว่าพอทำจนติดเป็นนิสัยปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นคุณลักษณะที่ผู้คนจะพูดถึงเยอะมาก ข้อที่2เนี่ยนะครับคือ หัวเราะเรื่องตัวเอง laughing at yourself นะฮะ laughing at yourself เนี่ยแปลว่า เวลามันเกิดเรื่องอะไรแบบบ้าๆบอๆขึ้นกับเราที่เราไม่คาดฝันที่มันน่าจะหงุดหงิดน่าจะเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดนะฮะคนคนนั้นแทนที่จะหงุดหงิดเนี่ยเขากลับหัวเราะแล้วรู้สึกว่าตลกดีนะที่เรื่องนี้เกิดขึ้นกับฉันซวยจังเลยแต่ว่าซวยแต่พูดแบบตลกนะฮะ Mark Twain เคยกล่าวไว้ว่า the human race has only one really effective weapon and that is laughter พวกเราเนี่ยมี เรียกว่า อาวุธที่เจ๋งสุดๆมากที่สุดจริงๆอันหนึ่งก็คือ เสียงหัวเราะนั่นเอง นะครับ อันที่3นะฮะ never trying to impress others คือไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องพยายามทำให้คนอื่นเขารู้สึก พยายามให้เขาชอบเราอะว่างั้นเถอะ นะครับบางทีมันตลกมากเลยเวลาเรา ในพูดจริงๆคือเวลาเราอยากจะทำให้ใครสักคนชอบก็จะเป็นคนดังเป็นเจ้านายเป็นอะไรเราอะมันจะออกมาเป็นการเลียหมดเลยอะนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเป็นตัวของเราเองนะครับแล้วถ้าคุณลักษณะของเราดีพอเนี่ยเดี๋ยวเขาอะ จะมาหาเราเอง ไม่ต้องพยายามมากที่จะไป impress คนอื่นนะครับ พยายามทำตัวเราให้ดีนะครับอะไรก็ตามที่มันพัฒนาตัวเราให้ดีขึ้นได้ทำแต่ว่าไม่ต้องทำเพื่อที่จะไป impress คนอื่น ข้อที่4มีขอบเขตที่ชัดเจนอันนี้สำคัญมากจริง คนที่เป็นที่น่าจดจำเนี่ยจะเป็นคนที่มีขอบเขตที่ชัดเจนนะครับคนเหล่านี้เนี่ยจะมีมาตรฐานและจะรักษามาตรฐานนั้นไว้อย่างยิ่งยวด เขาจะไม่เสียสละตัวเองหมายถึงว่าไม่เสีย identity ของตัวเองเนี่ย เพียงเพื่ออะไรมี passion เลยคือทุกอย่างจะชัดเจน นะครับอันนี้เนี่ยมันจะทำให้ คนที่มีขอบเขต boundary ชัดเจนพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ครับเพราะเขารู้ว่าอันเนี้ยคนนี้ ถ้าเส้นนี้ไม่มีวันข้ามเนี่ยเป็นคุณลักษณะที่ดีมาก นะครับ ข้อที่5คือควบคุมอารมณ์ให้ได้อันนี้คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ คนที่ควบคุมอารมณ์ได้เสมอดูสงบในสถานการณ์ที่ วุ่นวายโลกแตกเนี่ยนะฮะ คนจะนึกถึงบ่อยๆเป็นคุณลักษณะที่คนจะนึกถึงบ่อยๆข้อที่6ผมชอบภาษาอังกฤษอันนี้ be genuinely happy for others' success รู้สึกดีใจจริงๆที่ คนอื่นสำเร็จอย่างผมยกตัวอย่างกรณีหนึ่งนะบททดสอบของ entrepreneur ที่ผมว่าเป็นบททดสอบใหญ่มากเลยนะที่จะทดสอบอันนี้จริงๆเนี่ย คือเคสล่าสุดที่ SCBS ซื้อ Bitkub โดยในมูลค่าที่พวกเราแบบ คนที่เราทำธุรกิจมาเนี่ยเริ่มต้นกันมาจากไซส์เล็กๆเนี่ยนะฮะจาก บริษัทคุณท็อปสมัยก่อนนี่ยอดขายหลัก10 ล้านอะนะฮะ เริ่มต้นกันมาจากนั้นนะแล้ว exit แบบนี้ด้วย speed เพียง 2-3 ปีเนี่ย เอายอมรับตอนแรกๆรู้สึกมีความรู้สึกปนๆกันระหว่างความว่าเอ๊ะฉันอิจฉาเขาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะฮะแต่ในที่สุดพอเคลียร์ใจตัวเองได้แล้วรู้สึกว่าไม่อะเราไม่ได้อิจฉาเขาเราดีใจที่เขา success แต่บทเรียนของคุณท็อปจะต้องกลับมาถูกนำกลับมาถามตัวเองแล้วว่า เราจะไป เวนั้นได้ยังไงบ้างอาจจะไม่ต้องใหญ่โตขนาดนั้น แต่ว่าบทเรียนของคุณท็อปสอนอะไรเราบ้าง แล้วเราก็ยินดีเขาจริงๆด้วยผมเองเนี่ยวันนี้กล้าพูดเต็มที่ว่าผมยินดีคุณท็อปมากๆจริงๆรู้สึกดีใจด้วยสุดๆจริงๆนะครับ ข้อที่7 being passionate about something คือหลงไหลอะไรบางอย่างมากๆคนที่หลงไหลอะไรบางอย่างมากๆเนี่ยนะฮะมันมีเสน่ห์แล้วคนจะจดจำได้ นะครับยกตัวอย่างเช่น บางคนเนี่ยชอบดื่มไวน์ เราเล่าเรื่องไวน์เก่งมาก ทุกครั้งที่ไปกินข้าวคนนี้เรารู้สึกว่าโหสนุกจังเลยอ่ะไอ้ไวน์ขวดเดิมเนี่ยนะถ้าเรากินเองไม่มีใครเล่าให้ฟังก็งั้นๆ แต่ว่าถ้ามีคน สอนเราเนี่ยมันจะสนุกขึ้นอีกเยอะ นะครับ ข้อที่ 8 be kind to stranger โอ้ชอบมากเลย คือเวลาเจอคนทั่วๆไปคนแปลกหน้า เรา น่ารักกับเขาไหม ถ้าเราน่ารักกับเขาตลอดเวลาจะมีนะหลายคนที่แบบบางคนก็ไม่พูดเลยแบบเจอหน้าใครเจอหน้าพนักงานเสิร์ฟเจอหน้าใครที่มันไม่พูดไม่มองหน้าเขาเลยแต่คือบางคนก็พูดแล้วก็มองหน้าเขาให้เกียรติเขาทำไปบ่อยๆมันจะเป็นคุณลักษณะที่คนรอบข้างรู้สึกว่าโหคนคนนี้น่ารักจังเลยอะ ข้อที่9ฮะ being self confident staying humble มั่นใจ แต่ถ่อมตัว คนที่สามารถเอาสองคำนี้มาอยู่ในประโยคเดียวกันได้ในชีวิตเนี่ย จะเป็นคนที่คนชอบมากคือมั่นใจนะฮะมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองรู้มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองสามารถเรียนรู้ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ถ่อมตัวด้วยว่าตัวเองก็ไม่รู้อะไรเยอะแยะเลย พอมัน balance สองนี้ให้ดีๆเนี่ยมันจะเป็นส่วนผสมที่มีเสน่ห์มาก ข้อที่10ดูแลร่างกายของคุณ จิมโรนบอกว่า take care of your body it's the only place you have to live ต้องบอกว่างี้ คนที่ดูแลตัวเอง มากๆเลยเนี่ย จะเป็นหนึ่งในคุณลักษณะที่เป็นที่สนใจของผู้คนไม่ใช่แค่เขาหุ่นดีอย่างเดียวนะครับแต่คนที่ดูแลตัวเองมากๆเนี่ยมันจะผิวพรรณดี จะดูแบบมีพลังมี energy ตลอดเวลาเวลาเขาพูดเสียงเขาจะแบบแน่น แบบ ทรงพลังอ่ะนะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์อะไรก็ตามเขาจะนอนน้อยเขาจะอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะดู present คืออยู่ตรงนั้นตลอดเวลาแล้วก็มีแรงเยอะมากยกตัวอย่างเช่น คุณเบเบ้เป็นต้นอาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีมากเพราะว่าคุณเบเบ้เนี่ยไม่ใช่แค่แข็งแรงอย่างเดียวแต่ว่า เขาดู power เขามี power มากๆอ่ะหมายถึงว่ามีพลังมากๆแล้วว่า character แบบนี้เนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันทำให้คนรอบข้างเนี่ย เหมือนกับ ได้รับพลังไปด้วยผมเคยเจอคุณเบเบ้ตัวเป็นๆเนี่ยครั้งหนึ่งตอนนั้นไปอัดรายการที่สตูดิโอของพี่วูดดี้ เราเจอคุณเบเบ้แล้วก็นั่งคุยกันแป๊บเดียวนะฮะแป๊บเดียวประมาณแบบ5 นาทีอะไรเงี้ย เรารู้สึกได้เลยถึงพลังของเขาที่เขาส่งผ่านมาให้คนอื่นด้วย ซึ่งผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งของพลังนี้มันมาจากการที่เขาดูแลตัวเองดีมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็น10ข้อของคุณลักษณะที่ทำให้คุณเป็นคนที่น่าจดจำขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
รู้ใจประกันออนไลน์ให้คุณปรับแต่งแผนประกันได้ตามใจซื้อง่ายใน3นาทีปรับแต่งแผนที่เหมาะกับคุณได้เลยที่รู้ใจ .com